For you.
ไปแล้วเราวิ่งเข้าไปแบบห้าวหาญ อย่างเดียวไม่มีท่า mobility ไม่งั้นโหดเลย นอกจาก ulti เนี่ย Butterfly patch ใหม่ ไหลแบบใช้ไหล ตัวเลยไหล creep ได้ <coughs>
My blade cuts deep.
แต่ต้นเกมถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มช้าระดับหนึ่งนะถ้าที่ลองดู แต่พอมี ulti แล้วคือแบบไวจัดเลย เนี่ยค่าก็ได้ stack นะพอครบ3 stack ก็จะ ใช้ skill เบิ้ลได้ ไม่เรียกว่าได้เบิ้ลใช้แล้วไม่มี cooldown แหละ ครั้งหนึ่ง skill ไหนก็ได้ ulti ก็ได้ท่า1ท่า2ท่า3ก็ได้ ยิ่งยืนเลนก็ได้นะเพราะว่ายืนเลนค่า creep ก็นับนะครับ
Death, you never see it coming.
มีประเด็นมีเหลืองมีคนมีเหลือง โอ้โหเขามีเคาน์เตอร์ ถอยเดียวเดี๋ยวโดนแทง
Blade quivers.
แต่ท่าหนึ่งมันเล็กลงปะ จำได้เมื่อก่อนท่าหนึ่งมันจะกว้างกว่านี้นิดนึง
It's over. Time to die.
จะสีแล้วขอสีหน่อยได้ไหม เรียบร้อยนี่ได้เวลาแล้วกับการโดดคีปชิง
Ready for you.
นะเรียบร้อยเรียนติ <laughs> มันตลกตรงนี้แหละ
Ready for you.
เนี่ยขอไปไหลคีปกัน ไหลคีปครับไหลคีป
I am the blade. Just one night, I can't work like this. Ready for you.
ข้างบนโดน4ตัว ไหลคีปก่อน เฮ้ยทำไมเรียมาลึกจังไง ผมไม่ลึกก็โดนแกคุกเข้าไปแตกหนึ่ง จังหวะนี้แหละไหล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 
For you.
ไปแล้วเราวิ่งเข้าไปแบบห้าวหาญ patch ใหม่มาเราไหล creep ได้แบบว่า skill ulti ลง creep ปั่นทีนึงก็โดดต่อ ลองทำได้ปะวะ อย่างงี้แล้วก็โดดต่อ
I am the blade.
ไหล creep เป็นคนเลยฮัลโหล ประเด็นคือ creep มันมีมาตลอดนะยังไงก็ไหลได้ปะ แต่เงี้ยก็พลาดก็จะไม่รี cooldown ulti ละ แต่ ulti มันแทบจะมีตลอดเวลานะ
I'm blade. I'm ready for you.
กลายเป็นตัวฟาร์มไวขึ้นมาซะงั้น เมื่อก่อนมีปัญหาเวลาฟาร์มมากเลยว่าต้องแบบเวลาฟาร์มต้องแบบว่าค่อยๆฟาร์มปานีตนิดนึงอะไรอย่างงี้
An ally has been defeated.
ไม่งั้นบวกกันอีกแล้ว
I am a shadow.
นะครับรีบวิ่งไป
An enemy has been defeated.
อย่างเดียวไม่มีท่า mobility งั้นโหดเลย
Ultimate.
นอกจาก ulti เนี่ย ไปไหนกันเพื่อน
Double kill.
ลัมเบอร์สปินเฉย ท่าหนึ่งเป็นเกาะให้ด้วยนะ อันนี้เป็น patch ที่ดอยอ่านไว้นะครับ ปกติมันจะเป็นเกาะกันเวทนะเท่าที่เขาจะอัพนะ แต่อันนี้มันเป็นเกาะธรรมดาแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็น patch ที่ไต้หวันเพิ่งอัพมานะวันนี้ ซึ่งเขาอัพมาพร้อมกันนะ
I can't work like this.
Bloodbath.
All right, I'm ending this now.
Double kill.
ไปไหนจ๊ะ ไปไหน
Triple kill. Your team has destroyed a tower.
ไปไหน
Legendary.
เรียกว่าไล่กันยาวๆ ชอบจังหวะโดดคีปเปรียวมาก ตัวอะไรโดดคีปได้วะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ย ผมปวดหัวเลย อันนี้คือแบบไม่ได้เล่นแบบว่าใช้แบบอะไรไม่แบบสเต็ปอะไรเลยนะ กดกระโดดตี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 เลย มันเก่งเกินไปว่ะตอนเนี้ย มากไป คือตอนนี้ปัญหาคือมันไม่ใช่แค่อ่อน มันไม่อ่อนตอนตีใกล้นะ เมื่อก่อนแบบ Butterfly เวลามันตีใส่คอมโบเสร็จมันจะไม่ค่อยเก่งใช่ไหม อันนี้คือมันมีท่าสองเพิ่มตีเร็วเพิ่มคลีอีก
An ally
อะไรเงี้ย มันก็แบบไม่จุดอ่อนมันก็ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะเนี่ย แต่เกมนำแล้วมันก็พูดยากแฮะ
Legendary.
เขาไม่จับเราหรอเมื่อกี้นึกว่าเขาจะจับเรา หรือเขาจับเราไปแล้ว ชอบเดินจังหวะไหลคีปนะคือเวลามีคีปมานี่คือโดดตามคีปไปได้เลยนะ
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์ creep ไวจัดดีนะเวลา ulti ใส่ creep แล้วมันไม่รีท่าหนึ่งท่าสองอ่ะมันรีแค่ ulti อ่ะ ถ้ารีท่าหนึ่งท่าสองอย่างโกงแต่จริงๆตอนนี้ก็โกงแล้วแหละเพราะมันเป็นท่า mobility อ่ะมันไม่น่ารีง่ายขนาดนี้ กลายเป็นว่ามันเวลามันมี creep เนี่ยมี creep ป่าตัวมันพลิ้วขึ้นแบบ 100% เลย เนี่ยแบบว่ามันแบบเดินขึ้นบนโยกไวมากนะเนี่ยโดนโดดตาม creep ปึ๊บ โดดบนตีตี genius คือแบบ เข้าใจ ทั้งวันน่ะคือแบบเห็นหน้า creep ปุ๊บเท่ากับหนึ่งกระโดดฮะ แล้วทีนี้ก็กลายว่ามันเป็นมี mobility สูงมากเวลามี creep เยอะๆ นี่ไม่ได้โดด creep ไปโดด creep กลับยังได้เลย
I'm ready for you.
นี่ครับ ตัวดีที่เคยเก่งในซีซั่นหนึ่งแล้วก็ไม่เคยเก่งอีกเลย นี่ตอนนี้ได้เวลาการกลับมาของการโกงเขาอีกแล้ว ไม่ได้โอ้โหเขาจะจับเราปะเนี่ยเขาจะจับเราเขาจับเรา แล้วรอจับเราอยู่ดี เฮ้ยโอ้โห โอ้ แข่งเป๊กเลยวะ คือโล่มันดีนะมันกัน damage ได้หมดเลยทั้งป้องทั้งป้อมอะไร เอาเพื่อนโอ้โหเพื่อนใช้ไปนะเพื่อน อันนี้คือเราไม่สนใจตีป้อมเลยเรา เน้นตีแต่คน เฮ้ยไม่โอ้โหไม่โอ้โหเฮ้ยทำไมอลิสเตอร์คุณวอล์กมาเลยเมื่อกี้ อันนี้ดอยใส่เป็นรูนคีมาเนาะเพื่อเพิ่มความสามารถในการคีแต่ใครชอบสาย skill ก็เล่นเจาะเกาะล้วนก็ได้นะดอยว่าไม่น่าต่างกันมากนะครับ อยู่ที่จังหวะการเล่นมากกว่าว่าเล่นแบบไหน คือตอนแรกดอยคิดว่ามันจะเป็นตัวที่แบบว่าแบบ ต้องแบบควบคุม stack ยากหน่อยเพราะว่ามันต้องมีเลี้ยง stack ให้มันแบบสวยๆอะไรใช่ไหมแต่พอ ulti มันไหลได้แกมันกลายว่ามันไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ปะ ก็ skill ไปเดี๋ยวมันก็แบบก็ติด คอมโบ มันไปเองอะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะเล่นง่ายมากเลยนะให้ดอยลองเล่นเนี่ยเดี๋ยวลองวิ่งเข้าแบบฮาๆให้ดู
It's over.
โดดไปอ่ะ
For you.
เราจับไหม ทำไมมันอึดวะ นะ คือเงินเราเยอะก็จริงนะแต่ว่า เงินเราเยอะมากเลยเราเงินเรา 8,000 โอ <laughs> เคอึดก็ได้นะ น้อยสุดการที่มีท่าหนึ่งมีโล่แถมให้มันทำให้แบบจังหวะเข้าไฟเราไม่ได้เสียเลือดจนมากเกินไปอะไรเงี้ยอันติก็รีเลือดด้วยนะ แล้วตัวจับเราไม่อยู่ละ มีหลายคลิป
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห เนี่ยรีเลือดด้วย มีทั้งเกาะมีทั้งรีเลือด รีเลือด900ปาปาปา โอ้โห โอ้โห รัวๆ คอมโบมันพอดีพอดีมากเลยกับการไดป้อม มีจังหวะให้เข้าไหมเลือดเรามีแค่นี้พอป่าวะ เข้ายังไงพอวะเนี่ย มีลัมเบอร์มาลิเตอร์ ไม่
Been defeated.
<laughs> จังหวะโยนจังหวะโยน อ่ะพอเลยยอมแต่มันบอกมันรีเลือดจากคีปก็ได้นี่ อ๋อโอเคโอเค ก็ได้เลือดมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ ราคาตัวที่มีสัญลักษณ์ได้อะ อย่างนี้มันก็เพิ่มความสามารถในการฟาร์มไปด้วยนะ <laughs> คือแบบว่ามันไม่ใช่แบบเมื่อก่อนบัตก็จะมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่ามันดูดเลือดไม่เก่ง คือแบบว่าแบบ อย่างนาโค้งนาคอสอะไรเงี้ยเวลามันฟาร์มมันใส่รูนดูดเลือดแป๊บเดียวก็เลือดเต็มใช่ไหมอันนี้คือแบบไม่เป็นไรเวลาโดดก็ได้เลือดคืนเหมือนกัน ถ้าฆ่าได้ เพราะงั้นกับ creep ก็ได้เหมือนกันแต่ได้ 10% นะเท่าที่เราอ่านมา แต่ก็ถือว่ายังแรงอยู่ 10% ไม่น้อยนะ แล้วก็ตอนนี้ตี creep ไว้ด้วยมีคิให้ ไปรีบจบกันดีกว่า ตัวอะไร ไหลง่ายง่าย เราจะโดดไป15ยังไง คือต้องเอาเอ้ยเอาตัวนี้มาก่อน เขาไม่ค่ะ โอ้โห คือถ้าให้ตอบในความรู้สึกคือมันเป็นตัวที่เมื่อก่อนมีจุดอ่อนเยอะคือมันมีความยืดหยุ่นน้อย แต่แรงแต่คือได้ไหลคือไหลเหมือนกันใช่ไหมแต่แพทเนี้ยมันยืดหยุ่นโคตรโคตร คือมันไม่ใช่แค่แบบว่าเข้าได้ออกง่ายมันมีรีเลือดมันมีคริมัน DPS มันก็สูง mobility มันสูงมากถ้ามี creep คือถ้าไม่มี creep มันจะแบบมันจะช้าแต่คือบางครั้ง creep มันก็เดินมาตลอดไงมันไม่เหมือนกับ คือมูหลาดเวลาเราจะเก็บ stack มันต้องเก็บ3ทีใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันแค่โดดแล้วก็ปั่นแล้วก็ creep ตายเลยก็โดดได้ต่อเลยเพราะงั้น mobility มันจะสูงมากถ้ามี creep ป่าขึ้นมันก็จะโดดได้เรื่อยๆงั้นดอยว่า ค่อนข้างโกงนะในความรู้สึกนะหมายถึงเท่าที่ลองเล่นมามันแบบว่า มันเร็วมากเลย เล่นง่ายด้วย ก็แนะนำไปลองเล่นกันดู ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน